สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสดวงความรักนะคะของคุณไพ่ Energy เปิดมารุนแรงมากเลย เป็นไพ่ The Tower ค่ะ มันเกิดเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณ หรือเรื่องช็อกเกิดขึ้นกับคุณ หรือสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน Energy โดยรวมของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะคะอ่าพยายามจะอ่านให้สนุกนะ แต่ว่าในนิยามที่จะอ่านเดี๋ยวจะตกใจเดี๋ยวอ่านให้ฟัง The Tower สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นจากเขาคนนั้นที่ทำให้คุณ The Sun ตาสว่างค่ะ ตาสว่างนะคะอืมบริบทของความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็คือว่าความสัมพันธ์นี้มันหลายคนหลายความเหลือเกิน มีทั้งหลายบุคคลเนี่ยลายล้อมเต็มไปหมดเลยนะคะอืมแล้วคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่ามีส่วนที่จะต้องไปรับรู้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้มาจนเยอะแยะจนคุณไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริง แต่คุณเองก็นิ่งเฉยแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะไพ่ Four of Cups คุณพยายามนิ่งเฉยไม่ได้ใส่ใจและสนใจอะไร แต่ว่ามันมีคลื่นใต้น้ำอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น เกิดจากตัวเขาคนนี้แหละค่ะ ที่เขามาพูดอะไรบางอย่างเป็นคลื่นใต้น้ำและทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดหรือส่งผ่านมา ใครคนหนึ่งมาเนี่ยขออีกหนึ่งใบ ใช่ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเลิก respect เขาเลยอ่ะคุณเลิกเคารพ คุณเลิกคุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะว่าการที่เขามามีการคุณได้ไปได้ไปยินได้ได้ยินในสิ่งที่เขาพูดอะไรออกมา เหมือนกับว่าทำให้คนนั้นที่เขาพูดอ่ะมาทำร้ายคุณโดยตรง คุณรู้สึกเสียความรู้สึกอย่างรุนแรงและตาสว่างมากขึ้นกับคนคนนี้ว่าเขาเป็นคนยังไงแท้จริง เขาเป็นคนเยี่ยงไรแล้วก็เช่นไร ตอนนี้ The Hierophant ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อน ถ้าความสัมพันธ์นี้มีหลายคนเหลือเกิน ตอนนี้คุณอยู่ในโหมด Hierophant บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คุณอยู่ในโหมดของการที่นิ่ง และเข้าใจในสถานสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้น คุณเข้าใจนะคะ คุณเข้าใจ และตอนนี้คุณเตรียมตัวเดินหันหลังออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณเตรียมตัวที่จะเดินหลังเดินหันหลังออกมาแล้วนะคะในตอนแรกที่คุณยังไม่มีเหตุผลที่จะ support พอนะคะ คุณไม่ได้จะใส่ใจหรือว่าอะไร พยายามนิ่งเฉยปล่อยวางเข้าใจในตัวของคนคนนั้น แต่สถานการณ์ที่เขาทำอะไรบางอย่าง พูดอะไรบางอย่าง หรือมีการทำอะไรทางโซเชียลมีเดียอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นสงครามทางโซเชียลอะไรบางอย่าง นะคะนำสารมาสู่คุณมันเลยทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกตรงนั้น เป็นหลักเลย นะคะอืมคุณเตรียมตัวที่จะเดินทางออกไปจากตรงนี้เลย นะคะคุณจะออกไปจากตรงนี้ คุณเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะคุณเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า The Sun คือคุณตาสว่างแล้วคุณรู้แล้วว่าบุคคลคนนี้เป็นคนอย่างไรนะคะอืมก่อนหน้านี้คุณไม่ได้คาดคิดเลยเพราะเขาดูทรงเป็นเอ่อ King of Cups เป็นนิ่งๆเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนใจดีหรือถ้าเป็นคนอายุน้อยกว่าก็จะเป็นคนนิ่งๆดูแล้วไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร นะคะแต่ คุณไม่เคยตัดสินเขาคนนี้จากการกระทำที่เขาทำกับคนอื่นหรือมีคนอื่นว่ามาพูดมาหรือคุณไปเห็นอะไรใดๆในโซเชียลคุณไม่เคยตัดสินเขาแต่คุณได้คำตอบและตัดสินเขาจากที่เขาทำกับคุณโดยตรง นะคะการพูดจาของเขาการที่เขาพูดไม่คิดแล้วมันจะมันมีผลผลกระทบส่งมาถึงหลายๆคนเต็มไปหมดเลย นะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าอ๋อบุคคลคนนี้ฉันไม่ควรที่จะคู่ควรที่จะไปต่อ อืม นะแต่ถ้าในบริบทนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัว ไพ่บอกว่าคุณแค่รู้สึกอยากพักคุณแค่รู้สึกอยากจะให้โอกาสเขาและอยากให้เขาพูดทุกอย่างและอยากให้เขาลอง ปรับปรุงหรือว่าพูดอะไรบางอย่าง อืม ที่มันดู มีปัญญากว่านี้อ่าประมาณนั้นหมอพูดแรงต้องขออภัยนะจ๊ะอืมอ่ะทีนี้ต่อไปค่ะ ความรู้สึกที่เขาคนนั้นมีต่อคุณตอนนี้เขาเป็นอย่างไรคะ Three of Pentacles แล้วก็ Nine of Cups นะคะแล้วก็ Five of Wands โอเค เขาเขาดูคุณไม่ออกเลย เขาดูคุณไม่ออกแล้วเขาไม่แน่ใจด้วยว่าคุณเป็นยังไงกันแน่ คุณมาในรูปแบบไหนคุณจะยังไงกันแน่อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอาจจะ ยิงศรของเมสเสจนั้นอะ มาตามทางเพื่อมาให้คุณรู้ เหมือนโยนหินถามทางอะนะคะอืม แต่เขาเองก็ยังมีความมั่นใจในตัวเขาอยู่นะว่าคุณก็ไม่ไปหรอกคุณไม่ไปไหนหรอกเพราะตัวเขาเองอะมีดีนะคะ Three of Pentacles ก็คือว่า เขายังมีภารกิจหรือมีงานหรือว่ามีอะไรที่เขายังต้องการให้คุณช่วยเหลือหรือคุณต้องการให้เขาช่วยเหลืออยู่เขายังมั่นใจในตัวเองว่าคุณจะไม่ไปไหน นะคะทีนี้ขอดูคุณหน่อยค่ะ ตัวคุณคิดยังไงกับเขาคะ King of Swords The High Priestess โอ้โห อืมถ้ามัน เอาอย่างนี้นะ ในบางขั้นบางคนที่ไม่ใช่ครอบครัวนะ จิตใจของคุณตอนนี้เป็นราชาถือดาบ ราชาถือดาบเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะ เขาเป็นคนที่จริงใจมากเลยนะ แต่จริงใจก็เด็ดขาดไง คุณคิดมาดีแล้วค่ะ คุณคิดมาดีแล้วกับเหตุการณ์ทุกอย่าง ทุกบริบทที่คุณพยายามมองดูทั้งหมด คุณใช้จิต ใต้สำนึกของคุณ ในการคิดสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำ นะคะ The High Priestess คุณใช้จิตใต้สำนึกของคุณ หรือพูดง่ายๆเป็นคนที่มีศาสตร์ มีเซนส์ มีศิลปะในการใช้ชีวิต ถ้าไม่ใช่หมอดูก็คือเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมา คุณไตร่ตรองด้วยมันสมองและสองมือของคุณ ด้วยหลักการและเหตุผลและทฤษฎี ทั้งตรรกะ ทั้ง logic ทั้งเออทั้งเออทั้ง logic ทั้งสัญชาตญาณของคุณ อย่างดี คุณเตรียมตัวที่จะพูดอะไรบางอย่างกับเขาอย่างสื่อสารสื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมา เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อให้เขาได้รู้นะคะเออแต่ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกัน ไพ่ก็บอกว่าคุณยังมีการให้โอกาสเขานะ แล้วก็จะมีการสื่อสารกับเขา นะคะ บอกทุกอย่างให้เขาได้รับรู้ในความเป็นตัวคุณ แต่ไม่ใช่แนวแก้ตัว แต่คุณแค่จะพูดความจริง ความจริงให้เข้าใจ ให้เขารับรู้ จะรับฟังไม่รับฟัง จะเข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่อย่างนี้เลยนะ อืม อ่ะ ทีนี้ ขอดูต่อ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ จะเป็นอย่างไรต่อไป สถานการณ์ของความสัมพันธ์ค่ะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ไพ่ The Empress โอ้ยในบางท่านบางคน คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ยินดีด้วยว่าคุณจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่า ตั้งครรภ์เนาะ ตั้งครรภ์นะคะ เอาเรื่องดีก่อนเนาะ ตั้งครรภ์แล้วก็นี่แหละ การตั้งครรภ์เนี้ย มันจะส่งผลที่ทำให้ครอบครัวของคุณกลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง มีการเริ่มต้นกันใหม่ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่างๆ สามีของคุณ หรือภรรยาของคุณก็จะ เอ่อ เริ่มให้คุณเก็บ เริ่มให้คุณรับผิดชอบนะคะ อืม เริ่มมีการไว้เนื้อเชื่อใจกัน และสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น นะคะ อืม อ่ะทีนี้ขอดูสถานการณ์โดยทั่วไป แป้งต้องอ่านให้กว้าง ต้องอ่านโดยรวมทั้งหมด ไพ่ The Empress ขอขยายหน่อย Five of Cups แล้วเขาเหรอ ใช่เขา โอเค อืม สถานการณ์ของความสัมพันธ์ก็คือ ตัวคุณค่ะ ตัวคุณจะ push up ตัวเองขึ้นมา คือทำแต่สิ่งดีๆ ทำแต่งานเปลี่ยนแปลง The Empress ไพ่ The Empress คือการ push up ตัวเอง คือการทำตัวเองให้ดีขึ้นน่ะ แล้วก็ หมายถึงว่าไปในทิศทางที่ดีอะนะคะ ไม่จมปลักกับสิ่งใดๆ คุณดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ อืม แต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อกี้แป้งถามว่าแล้วบริบทต่อมาคืออะไรเนี่ย เขาหรือเปล่า ใช่ค่ะ เขาจะมีการส่งใครคนนึงมา เพื่อมาเจรจากับคุณ อาจจะเป็นลูกก็ได้ หรืออาจจะเป็นเด็ก หรืออาจจะเป็นลูกน้อง หรืออาจจะเป็นบริวารนะคะ หรือใครบางคนส่งมาเพื่อคุยกับคุณ มีการที่จะมาพูดคุยกับคุณเรื่องเงิน เรื่องงาน เนี่ย เงินกับงาน หรือเรื่องที่คุณมีการรับปากสัญญาอะไรกันเอาไว้นะคะ อืม มีการยื่นข้อเสนอเนี่ย ยื่นข้อเสนอด้วยความเป็นหลักเป็นฐาน เพราะว่าไพ่ถือ ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ถือไม้เท้านะคะ เป็นไอเดียอะไรใหม่ๆที่ยื่นมาให้กับคุณนะคะ เออ ยื่นมาให้กับคุณ ในช่วงแรกแป้งดูแล้วไพ่ก็คือ คุณเองก็ยังขอคิดก่อน เพราะคุณเองยังลืมกับความรู้สึกแย่ๆที่เขาทำกับคุณไม่ได้ คุณขอคิดก่อนนะคะ เออ คุณขอคิดก่อน แล้วก็อาจจะทิ้งระยะสักพักหนึ่ง คิดก่อนแล้วก็ไม่ได้แคร์อะไร อยู่นิ่งอยู่เฉย แล้วคุณก็ไปโฟกัสกับตัวเองในสิ่งที่อยากทำ ทำในสิ่งที่ดี push up ตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้สวย ให้หล่อ ให้ดูเท่ โฟกัสกับงานมากขึ้นนะคะ กับสังคมใหม่ๆมากขึ้น อืม แต่หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้า อืม แต่สุดท้ายคุณเองก็รับข้อเสนอเขา ราชินีถือเหรียญ คุณเองก็รับข้อเสนอเขาค่ะ รับข้อเสนอเขา เพราะเหมือนมันเป็นสิ่งที่ได้พูดอะไรเอาไว้อะเนาะ แล้วก็ Knight of Pentacles คุณก็ได้เริ่มดำเนินการ แล้วก็ได้เริ่มทำ แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้ หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะไปอย่างช้าๆ เนิบๆ ระหว่างคุณกับเขา ค่อยเป็นค่อยไปอย่างระมัดระวัง แต่ก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะ อึดอัด อ่ะ ขอดูหน่อย อึดอัด แล้วเกิดอะไรขึ้นอีก ขออีกหนึ่งใบ หนึ่งถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วย อึดอัดก็จริง แต่ว่าใจของคุณทั้งสองคนรู้กันอยู่ว่า คุณมีหัวใจที่ดวงเป็นดวงเดียวกัน มีความคิดเหมือนกัน มีเป้าหมายอะไรบางอย่างคล้ายกันนะคะ มีพรสวรรค์ที่ใกล้เคียงกัน มันก็จะมีโมเมนต์ที่คุณจะได้พูดกันถึงความในใจเหมือนกันนะ อืม นะคะ อืม ในสิ่งที่คุณเตรียมเอาไว้อะเนาะ อืม หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ เขาขอดูความคิดเขาดีกว่า จากเหตุการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว เขาคิดยังไงต่อ Justice ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล ส่วนตัวคุณค่ะ คุณคิดยังไง Ten of Cups สิบถ้วย โอเคนะ สำหรับคนที่มีคู่ในคนเกิดวันพฤหัส คุณรู้สึกว่าคุณจะรวมกันเป็นครอบครัวเป็นหนึ่ง คุณโอเค คุณแฮปปี้ คุณพอใจแล้ว ส่วนเขาเอง เขาก็จะให้ความยุติธรรมกับคุณ หลังจากเหตุการณ์ที่วุ่นวายเกินเกิดขึ้นผ่านมา จริงๆมันมีเรื่องราวของสังคมภายนอกอะที่มีการส่งผลมาถึงพวกคุณทั้งสองคน ปัญหาหลักๆอะมันคือเรื่องของอารมณ์และจิตใจของคุณทั้งสองคนมากกว่านะคะ อืม แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าอะไร เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ เป็นความสัมพันธ์ไม่รู้อะที่ไม่รู้สถานะ คุณตั้งใจที่จะให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะจากกันวันนี้หรือวันไหน ขอให้มันเป็นความสุขเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่านี่มันคือจุดสิ้นสุดแล้ว จะต้องห่างกันแล้ว ก็จะทำภารกิจตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วแยกย้ายกันไปอย่างมีความสุข ไม่มีเรื่องตะขิดตะขวงใจกันทั้งสิ้น ตัวเขาเองก็เช่นเดียวกัน เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ และตัวเขาเองเขาก็ได้เรียนรู้ความยุติธรรมจากคุณด้วยนะ คือพอเขาเห็นคุณ เขามองคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอะมีพลัง ทำให้เขามี inspiration หรือทำให้เขาอะไรที่เป็นกบฏในตัวเขาในจิตใจเขา หรือความสับสนในตัวเขา คุณเป็นเหมือนแสงบางอย่าง หรือความยุติธรรมอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง สัตว์โลกมันต้องเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยนะคะ คุณเหมือนเป็นแสงตรัสรู้ของเขาอะ พูดง่ายๆ อืม เป็นแสงให้เขาตรัสรู้อะนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่แป้งใช้คำเปรียบเปรยเนาะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับความรักนะคะ ของคนเกิดวัน อุ๊ปส์ วันพฤหัสนะคะ ความรักของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ การงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีเปิดไพ่ออกมาแหม มันดีเลิศมากเลยไพ่ทั้งหมด คนเกิดพฤหัสบดีคะ คุณมีแนวโน้มได้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ ที่ได้เงินเยอะ มีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน คุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่สร้างสรรค์ให้กับประโยชน์สังคมไพ่ไฮโรแฟนต์ และแถมงานนี้จะสร้างเครดิตชื่อเสียงให้กับคุณ เป็นงานที่ทำแล้วตัวคุณมีหยิบพรสวรรค์ของคุณออกมาไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของพรสวรรค์ จะมีใครคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งหยิบยื่นโอกาสเรื่องงานมาให้กับคุณนะคะ เออ ไม่พอจริงๆมีมากมายเลย ทั้งคนที่เป็นผู้ใหญ่ ทั้งคนที่วัยเดียวกับคุณ จะหยิบยื่นโอกาสเรื่องงานมาให้กับคุณ ใบสุดท้าย The Sun แหม ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเนาะ อ๋อพูดพูดก็ได้พูดอะ เอาเป็นว่าปัญหาเรื่องงานของคุณใครก็ตามที่เคยมีปัญหามีกรณีเรื่องงานกับใครอยู่หรือหมด passion หรือเหนื่อย กับงานมีแนวโน้มที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะบางท่านคุณได้อาจจะคุณอาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวกับเป็น ซี เอส อาร์ ที่ช่วยเหลือสังคมเนาะแล้วคุณจะได้รับได้ได้รับชื่อเสียงเครดิตจากเจ้านายของคุณแล้วก็งานที่คุณทำมีแนวโน้มว่ามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีคนคอยช่วยเหลือติดตามเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ที่คุณถนัดอยู่แล้วและแถมทำเงินให้กับคุณได้ด้วย นะคะ อืมบางคนบางท่านทำงานที่เกี่ยวกับครอบครัวมีโอกาสที่คุณจะทำโปรเจกต์ใหญ่แล้วสำเร็จคนในครอบครัวของคุณภูมิใจใครติดปัญหาในเรื่องของงานอะไรต่างๆอยู่มีแนวโน้มที่จะมันจะคลี่คลายเพราะไพ่ The Sun คือดีที่สุด ดีที่สุดขอให้เชื่อในคุณงามความดีนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดี คุณซื่อสัตย์ต่องานของคุณคุณซื่อสัตย์ต่อสัมมาอาชีพของคุณ รับรองว่าชีวิตของคุณถึงจะอับจนแค่ไหน ถึงจะทำมาแค่ไหนแป้งเชื่อว่าสักวันคุณต้องหาทางออกได้ค่ะ แป้งเชื่อในสัจจะความเป็นจริงนะ อืม อ่ะ แล้วก็อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะบางคนคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคดีความหรืออะไรมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการงานที่รอเงินอยู่ใครรอเงินก้อนแม่มีโอกาสได้เงินก้อนอีก อย่างที่หวังเอาไว้อันนี้ดูเรื่องเงินต่อเลยนะเนี่ย นะคะใครอยากได้งานใหม่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่อย่างดีเป็นงานที่ถูกใจใครอยากได้งานแอร์โฮสเตสมีการสอบหรืออะไรรอบที่หนึ่งรอบที่สองต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าว แล้วก็มีเกณฑ์ได้สอบแล้วก็ใครบางคนที่ได้สอบไปแล้วแล้วก็ยังติดอยู่ว่าเขาเอาไปยี่สิบห้าคนแรกรออีกยี่สิบห้าคนก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกตัวคุณไป เป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ คนเกิดวันพฤหัส คุณลุยกับมันให้เต็มที่เลยนะคะ ทำให้ผลงานของคุณประจักษ์เลยนะให้เต็มที่ใช้สติปัญญาของคุณ นะคะ สุจริตกับสัมมาอาชีพของคุณนะหมอเชื่อเหลือเกินค่ะว่ามันจะได้ดีและไม่ต้องเชื่อหรอกถ้าไม่เชื่อหมอก็ได้เชื่อไพ่ The Sun จบ สิ่งดีงามกำลังจะมาหาคุณนะคะ แล้วก็มีในบางท่านบางคนใครที่โดนผู้ใหญ่เพ่งเล็งมาโดยตลอดอึดอัดเหลือเกินจะมีอัศวินม้าขาวค่ะเข้ามาช่วยเหลือคุณมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานเข้ามาช่วยเหลือคุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกันคุณไปอยู่ในที่ที่สบายใจนะคะ อืมโอเค ไพ่เรื่องงานดีเลิศนะ เออใครทำงานออนไลน์นะบอกเลยไพ่ The Sun มาอย่างเงี้ยคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น นะคะอ่ะ ทีนี้ดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การงานไปแล้วการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะคะนี่ไงออนไลน์เห็นไหม อืม อ่าโอเค แต่ภาระก็ค่อนข้างเยอะนะคะภาษีสังคมอีกนะอืม เงินที่ให้ใครยืมไปก็อย่าเพิ่งคาดหวังค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอธิบายไพ่ งานออนไลน์เงินก็จะเข้ามานะคะ เงินที่ใครรับปากว่าจะให้ก็จะได้ ก็จะได้นะคะ เงินที่คุณไปทำงานนะ ไม่ใช่เงินที่คุณโดนยืมไป เพราะเงินที่คุณโดนยืมไป อย่าหันไปมองเลยค่ะ หันมองสิ่งใหม่ดีกว่านะคะ เกณฑ์ที่จะได้คืนยากอยู่นะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถมีเงินมาหมุนมาใช้ได้อย่างดีเลย แต่ในบางคนบางท่านภาระค่อนข้างเยอะเนาะ เราอาจจะเป็นราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้าคุณสมบัติของเธอก็คือเป็นผู้ที่ดูแลทำงานทั้งนอกบ้านได้และในบ้านได้ จัดการทุกอย่างได้ เอาเป็นว่า แต่เงินเข้ารับทรัพย์เต็มๆ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายมาแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเนี่ย มีเรื่องของภาษีสังคมนะคะ ต้องการเดินทาง เนี่ย การเดินทางสิ่งที่จำใจจะต้องจ่าย จะต้องไป จะต้องทำนะคะ เป็นรายจ่ายอยู่ทั่วไปอยู่เรื่อยๆเลย นะ อืม โชคลาภมีไหม ไม่มีค่ะ โอ้โห ชัดเจนมาก ไม่มีเลย มีแต่โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงจากเหงื่อแรงกายของเราล้วนๆเลยค่ะ ที่เราจะได้ทุกบาททุกสตางค์มาจากเหงื่อที่เราหยดมาทั้งนั้นเลย นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ขอดูเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ สุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ The High Priestess มีปัญหาเรื่องภาวะของอารมณ์และฮอร์โมน นะคะ ฮอร์โมนผิดปกติ ภาวะของเรื่องของอารมณ์ ก็ต้องระมัดระวังความเครียดที่เครียดมากจนเกินไป นะคะ ภาวะ กลางคืนนอนไม่หลับหรอก ไปหลับเอาตอนเช้านะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาของการเดินทาง ปวดหลัง ปวดช่วงตัว ปวดช่วง กระดูกซี่โครงก็ต้องระวังนะจ๊ะ อืม นะคะ แต่ว่า การพบเจอพบปะผู้คน เยอะ อาจจะติดโรคจากการไปเจอสังคมเยอะอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่แป้งมองเห็นว่าเป็นเหมือนผื่น เป็นเหมือนอะไรบางอย่างมากกว่า นะคะ อืม แล้วก็ความเครียดความปวดเมื่อย เมื่อยล้านะคะ จากการเดินทาง ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากการเดินทางด้วย เล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่มาก นะ อืม แล้วก็การรับความคิดของคนอื่นมา ร้อนอย่างนี้ต้องระวังนะเดือนนี้นะ แต่มันไม่ถึงขั้น stroke heat stroke หรอกนะคะ แต่ก็ต้องระวัง เพราะ heat stroke มันมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ แป้งเคยอ่าน เคยดูคลิปหนึ่งจำไม่ได้แล้วอะ เคยมีคนที่ เอ่อ <coughs> ฝรั่งที่เขาเป็น heat stroke แบบว่า เขาพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน อยู่ๆเขามาพูดภาษาอังกฤษสำเนียง เอ่อ เอ่อ สำเนียงคน สำเนียงคนอังกฤษแท้ๆอะ ได้เฉยเลยอะนะคะอืมหรือบางคนเป็น heat stroke แล้วความจำบางส่วน ลางๆก็มีเหมือนกัน อันนี้อันนี้ที่แป้งดูในคลิปหรืออ่านวิจัยมาในบางส่วนนะนะเออมันก็มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะงั้นก็ต้องรักษาสุขภาพตรงนี้ด้วยนะคะเออระบบฮอร์โมนระบบประสาทระบบภายในของผู้หญิงนะคะผู้ชายก็มีเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียด นะสายตาเห็นเป็นเรื่องสายตาด้วยนะคะพักผ่อนให้มากๆระบบสายตาด้วยนะอืม อ่ะโอเคค่ะ แต่เป็นว่าไม่เหนือบากว่าแรงนะจ๊ะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ การความรักสำหรับเรื่องการงานการเงินสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสค่ะ